แนวกินของบ้านเฮามันมีอยู่ซุหม่องซุบ่อน สิขึ้นเขาลงห้วย ในป่าในท่งไฮ่ท่งนา ไทบ้านก็หามาอยากมากินกันได้ทุกฤดูกาล ยามงานบุญงานฮับแขกเพิ่นก็พากันเฮ็ดแนวกินบ้านเฮา ต้อนฮับพี่ฮับน้อง แนวกินบ้านๆ หลายอย่างกลายเป็นเมนูร้านอาหาร แฮ่งฮ่วมกันกินแฮ่งแซ่บหลาย แนวกินหลายอย่างก็กลายเป็นแนวกินโฮมคน เอิ้นหมู่เอิ้นพวกมากิน แนวกินหลากหลายอย่างกลายเป็นหน้าตาภาพแทนวิถีชีวิตของไทบ้านเฮา เป็นภาพแทนความทรงจำในวัยเด็ก บ่ว่าเวลาสิผ่านไปโดนปานใด เฮาก็บ่เคยลืม มักคนละอย่างต่างคนละพื้นที่ กินไผกินมัน มักไผมักมัน แต่ผมเชื่อว่าแต่ละคนกินแนวกินตามพื้นเพถิ่นฐาน แซ่บคนละแบบ เฮ็ดกันคนละวิธี ปรุงแตกต่างกัน บ่งบอกรสชาติประจำถิ่น กินแซ่บของไผของมัน ภาคเหนือเฮ็ดกินแบบนั้น ภาคใต้เฮ็ดกินแบบนี้ ภาคกลางตะวันออกกินต่างกัน เฮากินนำกันได้